สี่ราศีความรักปังสุดแบบฉุดไม่อยู่ ราศีแรก ราศีพฤษภ ราศีพฤษภสำหรับคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤษภาคม ถึง สิบห้า มิถุนายน ดวงความรักของราศีพฤษภสำหรับดวงคนโสด ชีวิตรักปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ แม้จะปากแข็งปฏิเสธว่าไม่ได้อยากลงสนามความรักให้เจ็บตัวเปล่าๆ แต่ก็ต้องยอมรับว่ายังรอใครสักคนที่ตรงใจอยู่ บอกเลยว่ามีคนเข้ามาไม่ขาดสาย แต่ด้วยความเป็นคนหนักแน่นมากก็จะไม่คบใครจนกว่าจะมั่นใจว่าชอบคนนี้เข้าแล้วจริงๆ สวยและเลือกเก่งก็เลือกต่อค่ะ อย่าสนใจใคร เอาที่ถูกใจเราที่สุด และสำหรับดวงคนที่มีแฟนแล้วหรือมีครอบครัว เป็นไปด้วยความเรียบง่าย แม้ไม่แสดงออกมากนัก แต่ก็มีความซื่อสัตย์และมั่นคงต่อกันเป็นอย่างยิ่ง แต่สำหรับคู่ที่อยู่กันมานานมากๆ ระวังอารมณ์เหนื่อยล้าอาจพาให้กระทบกระทั่งกันได้ง่ายๆ อยู่ด้วยกันก็ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกันไปนะจ๊ะ ราศีที่สอง ราศีกรกฎ สำหรับผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กรกฎาคม ถึง สิบห้า สิงหาคม สำหรับคนโสดจะมีโอกาสพบเจอคนใหม่ๆ แต่ค่อนข้างจะมีความคาดหวังสูง อาจมีความรู้สึกไม่พอใจต่อพฤติกรรมของฝ่ายตรงข้ามได้ง่ายๆ จนบางครั้งเขาหรือเธอก็ไม่ได้รู้ตัว รวมทั้งสถานการณ์อาจพาให้คุณปรารถนาในความรักใคร่จนเกินพอดี ต้องระวังว่าดวงความรักที่พุ่งกระฉูดนี้ อาจนำพาไปสู่ความสัมพันธ์ที่ร้อนแรงแต่ยุ่งเหยิงได้ เบาได้เบานะคะ สำหรับคนที่มีคู่แล้ว ปีนี้ความหวานความกระชุ่มกระชวยในความรักกลับมาอีกครั้ง รวมทั้งมีแนวคิดที่จะพัฒนาต่อยอดร่วมกันอย่างเป็นรูปธรรม ช่วงนี้ช่างเอาอกเอาใจคนรักดี แต่บางทีก็ให้ความสนใจกับการทำงานหรือเรื่องอื่นๆมากกว่าคนรักด้วย อาจทำให้เกิดความน้อยใจได้ในบางครั้ง และข่าวดีสำหรับท่านที่ต้องการมีบุตร ปีนี้มีเฮแน่นอนค่ะ ราศีที่สาม ราศีสิงห์ สิบหก สิงหาคม ถึง สิบห้า กันยายน สำหรับคนโสดนั้นบอกเลยว่าค่อนข้างจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามแบบสูงลิ่ว เป็นปีที่เปี่ยมไปด้วยความสุขสมหวัง อาจจะมีรักแรกพบเป็นจุดเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เป็นการสิ้นสุดการรอคอย แต่ก็ต้องเลิกกังวลเกี่ยวกับชีวิตโสดนะคะ ถ้าเจอคนดีมันก็คุ้มที่จะแชร์ช่วงเวลาแห่งความสุข และความสบายใจไปด้วยกันค่ะ สำหรับคนมีคู่ ช่วงปีนี้รู้สึกว่าจะเอาใจใส่และถนอมน้ำใจคนรักและคู่ครองเป็นพิเศษ มีความยืดหยุ่นประนีประนอมและให้อภัยสูง จะมีความสุขอิ่มเอมใจสมหวังในความรักทุกประการ คิดอ่านต่อยอดชีวิตคู่ให้พัฒนาก้าวย่างไปในทางที่ดีที่เจริญ เรียกว่าอิ่มความสุขจนจะล้นออกมาเลยค่ะ ราศีสุดท้าย ราศีพิจิก สำหรับผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม สำหรับคนโสด ชีวิตรักปีนี้ถือว่าทิศทางลมค่อนข้างดีเลยนะคะ มีเสน่ห์และมีคนมาสนใจมากมาย แต่เรื่องหัวใจยังคงอยู่ท่ามกลางความผันแปรไม่แน่ไม่นอน ซึ่งก็ไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับชีวิตโสดของคุณ เพราะอยู่คนเดียวคุณก็สบายใจดี แต่ถ้ามีใครเข้ามา ก็ลองเปิดใจสักหน่อย เพราะดูจะเป็นคนที่ดีน่าสานสัมพันธ์อยู่ค่ะ สำหรับคนมีคู่ก็เข้าใจถึงธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลงภายในครอบครัว เอาใจใส่และดูแลสารทุกข์สุขดิบของคนในครอบครัวเป็นอย่างดี และทุกสิ่งที่ทำไปก็เพื่อให้ทุกคนในครอบครัว ได้รับสิ่งที่ดีที่สุดในทุกช่วงเวลาเสมอ เรียกว่าไม่หวานมาก แต่ก็อบอุ่นหัวใจกันสุดๆค่ะ และนี่ก็เป็นดวงความรักของทั้งสี่ราศีที่บอกเลยว่ามีทั้งความปัง และความอบอุ่นรออยู่ ก็ขอให้ประคองสติและยึดถือในความถูกต้องเอาไว้นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นล้วนดีเสมอและมีเหตุผลของมันแน่นอน ขอให้มีความรักที่สมหวัง และมีความสุขในทุกๆวันค่ะ สวัสดีค่ะ